เดี๋ยวไปดูเครื่องดื่มกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ใครเข้ากลุ่มแล้ว อี พี สิบหก นะครับ พี่น้องใครจะดูวันนี้ราคาบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ดูย้อนหลังได้คือมันผมขายมานานแล้วเนาะรอบเนี้ยคือรอบวันเกิดผมขายมานานแล้วไม่ได้เกี่ยวกันกับ ไม่ได้เกี่ยวกันกับไอเขาเรียกว่าอะไรไอ อ่า วันนี้คือผมผมอันนี้อยู่แล้ว สวัสดีฮะ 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 ขออนุญาตได้ไหมฮะ ขออนุญาตทายหน่อยเด้อ
มุมเมาครับมุมเมา
มุมเมาติ ใครจะทายได้อยู่ดอกพี่น้องคนปิดนะทั้งหมวกทั้งแมสทั้งหยังไม่เห็นหน้าคนดอก โอ้ยสวัสดีฮะ
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
เลียวมาก
Happy birthday to you ของขวัญจ้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เลียวมาก
อยู่แล้วมาแตก
วิวันนี้สุดๆ เกือบกระแดง
เธอฉันไม่ได้ใส่ส้นสูง ฉันไม่รู้ว่าเธอปูพรมแดง
ทำไมอ่ะ
แรงมาก
อ๋อมันจะได้เต็มเต็มไงแต่
เอาเหรอแม่เดี๋ยวมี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 ให้ยืม
เวอร์มากทำไมมันต้องเวอร์ มันต้องเวอร์ขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ แม่ถือก็ได้ได้อยู่แม่
ไม่เอา จะใส่ผ้าใบเพราะว่าจะมาเต้นจะจะมาเซิร์นจะมาเซิร์นนะฮัน
เข้าไปอันนี้ก่อนไหมเข้าไปอันนี้ก่อนมันจะร้อน เข้าไปอันนี้ก่อนมันจะร้อน
ได้
อืม มาเดี๋ยวพา
ที่รู้นางนางหิว
อะไรนะ
ฉันหิว
ได้ เอากี่ปอนด์
หิวข้าว
ลูกฉันก็อยู่นี่นะนี่
อ๋อเหรอไหน
ใช่
อุ้ยไม่บอกจะได้เอาลาบูบูมาให้น้อง
ไม่เป็นไร เบบีร้อง
เธอต้องแนะนำเธอต้องแนะนำ
แม่ อันนี้แม่แม่แม่ฉัน
เอาสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
นั่งก่อน
ะ สวยแท
Sit
้
เบสนะคะ
down here
อุ้ยแม่สวย
ใครร้องไห้อ่ะ นั่งก่อน
แม่ชุดสวยมาก
สวยไหมคะลูกจัดให้ค่ะ
จัดเต็มกันหมดเลยอ่ะ
ทุกคนดู
ลูกชายจัดให้สวัสดีค่ะ
สุดๆ แต่ว่าของเรายังไม่ยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงเลยอ่ะ
อุ้ยขอถ่ายรูปหน่อย
เอออยู่ไหนของขวัญอะได้ค่ะแม่
น้องสวย
ถ่ายรูปเอาแม่ถ่ายรูป ชุดสุดๆเลยนะวันนี้นะพองมาก
มาเต้นไงมาเซิร์ง
มื่อนี้มื่อนี้บุ้ยหมอลำเดียวเขาเป็นแนวสติงเป็นแนว
เอาทำไมไม่เปิดหมอลำ
โอ้ยโอ้ย
แม่แม่ มืดกับแม่มาตรงนี้มาเร็ว
โอ้ย
ข้างนอกงามดิตามจริง มอง
ใช่แต่ว่ามองนี่
เออมันจะบ่หอนเนาะ
โอเค
เป็นยังคือไห้
แต่เขาเพิ่งว่าสบายเนาะ
ตื่นบ่
โอเคมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสาม งามหลาย
ของเราถ่ายตอนตอนสวยๆเนาะค่อยถ่ายเนาะหรือเอาเลยมันจะได้ไม่มีคนเยอะ
ตัวเล็กมาก
ได้อะไร
แม่ดูก่อนได้
ถ่ายรูป
ได้หมด
ป้าตอนไปเข้าสิงหิวเขาแห้งตอนเนียนบอกินช้างเป็นตัวใช่ไหมโอเคเราจัดให้
ทำอะไรกินข้าวกันเนี่ย
เดี๋ยวบอพิเศษ พิเศษกว่ามูเพราะว่าเพิ่นจะเพิ่นจะแบบว่านี่ไง
เดี๋ยวมืออื่นบอก
หม้อค่ะแม่
กินยา
ดูสิเซิงหนาห้านไหมนี่
เซิง
สีเสื้อ
แม่แล้วหนูหิว
สียังก่อนนะ
เซิง
สีเซิงหนาห้าน
สีเซิง
เซิง
เซิงมัน
ขันเซิงขันเซิงมาได้เด้
เซิงอันนั้น
ขันเซิงมันแปลว่า ดึงดึดดึงดึดดึงดึดเออ
แล้วมันต้องออกเสียงไงคะแม่เซิงเซิง
เซิง เซิง
เซิง
เซิงอ่ะ
เซิงอะไรเออภาษาเซิงมาสิ
ไปเซิง
หนูจะเต้นหน้าเวทีแม่
เบสจะไปเซิงมาสิ
หนูจะเต้นหน้าเวที
เออ
รู้จักกับเขาตอนนั้นสัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยวเขาเป็น
เขาบอกหนูว่างานเริ่มห้าโมงเย็นค่ะแม่
เขาตัว
ตอนนี้
ยา
ไม่เริ่มเลย
ยา
เธอบอก ห้าโมงเย็นจ้ะ
มีมีในแชทเหรอ
เธอบอกห้าโมงเย็น
มีในแชทไหมล่ะ
มีจ้ะระบบงานคือเริ่มเดินพรมแดงเนี่ยหกโมง
เอาเหรอ เออ
ห้าโมงลงทะเบียนแล้วก็สามทุ่มเสร็จ
ศูนย์หน้าสถานที่อย่าง
ไม่แต่ว่าตั๋วเขาก็จองมาอยู่แล้วแหละเขาจองก่อนกำหนดการออกอยู่ เขาเป๊ะอยู่แล้ว
ลูกเธอร้องอ่ะ
เป็นอะไรกันเนี่ย
ไปเบิงไปเบิง
เป็นอะไรกันเพื่อนกันเหรอ
เอา
เป็นเพื่อนกันค่ะแม่
อันแม่ไปบอทาได้บ่ เอฟซี
ทำไมแม่ชอบหนูเหรอ แม่ชอบหนูไหม
ก็ชอบอยู่
นั่งทา
หนูน่ารักไง
อืม
ชอบอยู่แปลว่า
ใครสามารถไลฟ์แทนฉันได้ปะ นัตตี้นัตตี้ มึงเป็นหยัง มึงเป็นหยัง
ร้องเพลงได้อารมณ์มากเลยเนี่ย
เอา ใส่ถาเนี่ยช่วงบรรยากาศ
สวัสดีครับ
พี่น้องเดี๋ยวไข่เบิ้งเราจะเข้ากันลูกไข่อุ้มแหม
โอเครับช่วงต่อจากน้องนัทนะครับ
ช่องอยู่เมื่อกี้เนี่ยมาก่อน
ชมไหม
ช่องแม่มีอย่างแน่มึงเนี่ยมีอย่าง
โอเค วันนี้มีเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ทีม
พี่เสียแล้วเขามีอย่างแน่ดื่มมึง
ทีมดูแลเครื่องดื่มของพวกเราวันนี้ มีเครื่องดื่มอ่าก็เป็นร่างเบียร์เปล่านะครับมันไปเสียไปอยู่ <laughs> ยังครับนะ อ๋อแชมเปญบอกเขาว่าเคยกินได้นี่ กินได้ใช่ไหม อืมอันนี้เป็นเครื่องดื่มสำหรับคนที่มางานวันนี้นะครับผม เต็มที่บอสเต็มที่ อันนี้เป็นไฟดูแลป่ะครับบอกนี้ โอเคครับ ก็ ตอนนี้คือฝ่ายดูแลเครื่องดื่มนะครับซุ้มอยู่ตรงนี้ ข้างในก็จะเป็นทางเดินเดินเข้างานมาจะมีพรมพรมแดงพี่น้อง ก็จะมีพรมแดงแล้วก็รอประธานในพิธีอยู่คนนี้หรือเปล่านี่
เฮียแตกแล้ว
<laughs> ปาด อะไรนี่
ไปตามมาหาไอ้ตามหามา ทั่วสารทิศแล้วกว่าจะได้
นี่คือของขวัญของขวัญ
คัดแล้วคัดอีก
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 เหลือเหลือแค่นี้ <laughs>
เหลือจำนวน เออ
ให้ เอฟ ซี ทายนะครับผม
ให้ เอฟ ซี ทายว่าอะไร
ถ้าถ้าไม่ถูกล่ะ
ไม่ถูกก็ไม่ถูก
เอ้ยไม่ไม่ไปถึงคนที่ไม่ถูกทำยังไงดี
ต้องถูกแหละ
ก็ อ๋อ
ไปเด้
บอสเฟรมนะครับบอสเฟรมด้านนี้ เซตกล้องอยู่พี่น้องเซตกล้องหน้างานอยู่ครับ เดี๋ยวครับ นี่ทางเดินเข้างานเด้อพี่น้องมีอัน ไม้นิวสีขาว ตรงนี้เนาะเข้างานมาจะเป็น backdrop ถ่ายรูป backdrop ถ่ายรูป Happy Birthday Boss Big ครับ Happy Birthday Boss Big แม่คิงกับพี่โอ้ชุด
เชิญนะคะเรียนเชิญ
อันแม่คิงสุดยอดมากวันนี้น่ะ
ตอนนี้ก็คือแบบว่าแบบ งานพร้อมแล้วนะคะสำหรับงานปาร์ตี้วันเกิด
ครับวันนี้พี่หนุ่มนะครับ
อ่าบอสนะคะ
พี่หนุ่มมาแล้วพี่หนุ่มมาแล้ว
ก็แบบว่าทุกคนก็แบบจะได้เห็นแบบครีมสีแดงแล้วก็แบบการแต่งกายที่แบบหลากหลาย อันนี้คือไม่ได้ประกวดนะคะ
เออ
แม่คิงไม่ได้ประกวดแต่ว่าแม่คิงเป็นแบบว่าผู้ดูแลแบบเออวันนี้คือ อันนี้เป็นสายสะพายนะคะ
ผู้ดูแลคนประกวด
ใช่ใช่ใครจะได้สวมสายสะพายในค่ำคืนนี้นะคะ
โอ้มีสายสะพายด้วยวันนี้
คือแบบแต่งกายยอดเยี่ยมแล้วก็มีรางวัลด้วยเนาะนะคะ
ให้นะ นี่นางงามของเราหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ป๊าด วาดส่งเพิ่น ว่ามันอันมิดแกน <laughs> ก็สวยแอดมินห้องมือนี่สุดยอดอีหลี รวมทั้งแม่คิง
สวยกับบ้านนางทรงลิง
<laughs> ยื้อมาดิ
แต่ตอนนี้ก็
ก็คือเข้ากลุ่มได้เลยเพราะว่าตอนนี้
ใครใครจะเข้ากลุ่ม
แอดมินก็คือแบบเร่งอนุมัติให้นะคะเพราะว่าคือนั่งตรงนี้คือนั่งแบบว่าต้อนรับแล้วก็นั่งแบบว่าส่งลิงก์แล้วก็เร่งอนุมัติให้นะคะ
แมนครับ อ๋อเมื่อเช้ามีคนบอกว่าแอดมินไม่ตอบแชทสงสัยแอดมินแต่งตัวอยู่ว่าสันดิ
<laughs>
<laughs> อืม
ใช่ค่ะ ก็คือแอดมินก็แต่งหน้าสวยแล้วก็แบบมานั่งอนุมัติลิงก์เลยนะคะ
นี่ไงสาเหตุที่แอดมินไม่ยังไม่ตอบแชทตอบแชทไม่ทันก็คือแต่งหน้าอยู่ <laughs> แต่งสวยอยู่
ใช้มีแอด อะไร
สิบเต็มสิบ พี่หนุ่มพี่หนุ่มทำไมช่องในแดงด้วยไหมนี่
อยากให้โชว์เลย เดี๋ยวติดเหลือง
เดี๋ยวแดงฮอตเกือบโอ้ยพี่น้อง แดงจริงวันนี้ อ๋อนี่เบสคำสิงก็มาแล้วนะครับ อ๋อครับ เบสคำสิงก็มาแล
ทุกกล้องเลยทุกกล้องเลย
้ว
หนึ่งสองสาม
นี่เลย
โตเกียวโตเกียวเกียวเกียว
สวยมากเห็นไหม
เบสคำสิงมาถึงแล้วนะครับวันนี้ กับบอสบิ๊กของเราเองโอ้ยโตเกียวน่ารักแห้งโตเกียว ไม่ร้องไห้เลยเกียวเกียวไม่ร้องไห้เลย เกียวเกียวเก่งมากนะครับ ถ่ายรูปกันอยู่เด้อพี่น้อง วันนี้สำหรับใครที่อยาก ใครที่อยากรับชมนะครับผมก็ ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะครับผมอาจจะมีนิดๆหน่อยๆจากพี่เบคคำสิงนะครับ